ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เวลาพูดถึงเมืองปัตตานี หลายคนจะนึกถึงท้องทะเล นึกถึงปลากุเลาตากแห้ง นึกถึงศรัทธาอิสลามอันยาวนาน แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นเหมือนหัวใจของเมืองนั้น นั่นก็คือปืนใหญ่พญาตานี ปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ปืนธรรมดา มันยาวตั้งสองเมตรกว่า หนักอึ้ง หล่อขึ้นด้วยทองเหลืองโบราณ ใครได้เห็นใกล้ๆก็ต้องทึ่งว่าคนในสมัยนั้นเขามีฝีมือการหล่อแค่ไหน ถึงทำได้ใหญ่โตขนาดนี้ ทุกวันนี้ถ้าใครเดินผ่านกระทรวงกลาโหมกรุงเทพ ตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง จะเห็นปืนใหญ่ตั้งอยู่หน้าตึก นั่นล่ะคะพญาตานีตัวจริงเสียงจริง ที่ถูกย้ายมาจากแดนใต้เมื่อกว่า สองร้อย ปีก่อน มันไม่ได้เป็นเพียงเหล็กก้อนใหญ่ๆ แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีศรัทธา และก็เป็นแผลในใจของใครหลายคนด้วย
เรื่องราวการหล่อปืนนี้มีหลายเวอร์ชั่นเหลือเกินค่ะคุณผู้ฟัง เล่ากันว่าในสมัยราชินีบีรูแห่งปัตตานี เมื่อราวคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด บ้านเมืองกำลังเข้มแข็ง ต้องการอาวุธใหญ่ไว้ป้องกันศัตรู จึงหล่อปืนใหญ่สามกระบอก หนึ่งคือพระยาตานี สองคือศรีนคราหรือศรีประเทศ และสามคือมหาเลลา พงศาวดารบางเล่มบอกว่าเป็นฝีมือโป๊ะเคี่ยม ช่างจีนฮกเกี้ยนที่หันมานับถืออิสลาม เขาทุ่มเทชีวิตจิตใจหล่อจนสำเร็จ กระทั่งว่าปืนกระบอกสุดท้ายต้องสังเวยด้วยชีวิตของเขาเองจึงจะสำเร็จสมบูรณ์ แต่ถ้าไปอ่านฮิกายัตปัตตานี หรือตำนานเมืองตานี กลับเล่าว่าปืนนี้สร้างก่อนนั้นนั้นซะอีก ในสมัยสุลต่านอินทิรา โดยช่างจากเมืองรูม นามว่าอับดุลสมัดอารูมี มาจากแผ่นดินออตโตมันตุรกีโน่นแหละ นี่แหละค่ะ ความเห็นต่างว่าตกลงมันเป็นฝีมือช่างจีนหรือช่างตุรกี บางนักวิชาการก็สันนิษฐานว่าถ้าดูรูปแบบแล้ว มันออกแนวปืนโบราณแบบตะวันออกกลางมากกว่า แปลว่าอาจจะสร้างในสมัยพระยาอินทิราจริงๆ ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผล มีหลักฐาน จนวันนี้ก็ยังหาข้อสรุปแท้จริงไม่ได้
คุณผู้ฟังคะ ปืนใหญ่ไม่ได้ถูกสร้างไว้โชว์เฉยๆ มันถูกตั้งไว้ป้องกันเมือง นักเดินทางดัตช์ในต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด บันทึกไว้เลยว่า ที่ปัตตานี มีปืนใหญ่กระบอกหนึ่งใหญ่กว่าทุกกระบอกที่เราเคยเห็นแม้แต่อัมสเตอร์ดัม คิดดูสิคะ เมืองท่าเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่กลับมีอาวุธใหญ่จนฝรั่งยังต้องทึ่ง แต่แล้วโชคชะตาก็เปลี่ยนไป หลังอยุธยาล่มในปี สองสามหนึ่งเจ็ด ปัตตานีก็ประกาศอิสระของตนเองอยู่ช่วงหนึ่ง กระทั่งพศ สองสามสองเก้า กองทัพสยามภายใต้การนำของกรมพระราชวังบวรสุรสิงหนาถได้ยกทัพเข้าตีปัตตานี ปืนใหญ่พญาตานีจึงถูกริบเป็นของกลาง ขนขึ้นเรือเพื่อส่งไปกรุงเทพ ทีนี้เขาตั้งใจจะขนไปสองกระบอก แต่ปรากฏว่าศรีประเทศดันตกทะเลหายไปในอ่าวปัตตานี ไม่เคยมีใครพบอีกเลย เหลือเพียงพญาตานีที่รอดมาได้ และกลายเป็นสมบัติหลวงของกรุงรัตนโกสินทร์ ภายหลังรัชกาลที่หนึ่งยังโปรดให้หล่อปืนใหญ่อีกกระบอก ชื่อนารายณ์สังหารให้คู่กันด้วย
เมื่อเวลาผ่านไป ปืนใหญ่พระยาตานีไม่ได้เป็นเพียงอาวุธอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นต้นมา รูปปืนใหญ่พระยาตานีถูกบรรจุอยู่ในตราประจำจังหวัดปัตตานี ใช้บนเอกสารราชการ ใช้บนธง ใช้บนสัญลักษณ์ลูกเสือ แม้ชาวบ้านบางคนจะไม่เคยเห็นของจริงที่กรุงเทพ แต่ก็ระลึกถึงปืนนี้ในเทศกาลต่างๆ อย่างเช่นฮารีรายอ ที่นิยมจุดปืนไม้เสียงดังๆ เป็นการระลึกถึงปืนใหญ่ของบรรพบุรุษ พูดได้ว่า ปืนนี้คือความภาคภูมิใจ คือความทรงจำของชาวปัตตานี แต่ขณะเดียวกัน มันก็เป็นบาดแผลที่ยังคงเจ็บอยู่ เพราะปืนใหญ่ถูกย้ายไปอยู่ในกรุงเทพไม่ได้กลับคืนถิ่นเดิม
คุณผู้ฟังคะ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัฐบาลถึงกับทำปืนใหญ่พญาตานีจำลองขึ้นใหม่หนึ่งกระบอก แล้วนำไปตั้งไว้หน้ามัสยิดครือเซะ หวังจะให้เป็นสัญลักษณ์แทนของจริง แต่ปรากฏว่าถูกกลุ่มก่อความไม่สงบทำลาย เพราะเขามองว่ามันเป็นของปลอม เขาต้องการของจริงเท่านั้น นี่แหละค่ะ ของโบราณเพียงชิ้นเดียว กลับกลายเป็นศูนย์กลางของความทรงจำ ความภาคภูมิใจ และความขัดแย้ง ฟังแล้วก็น่าอนาถใจ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ปัตตานี หรืออยู่กรุงเทพ ปืนใหญ่ก็คือก้อนโลหะก้อนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญกว่าคือ หัวใจคนที่ผูกพันกับมัน ของใหญ่ของโต ต่อให้ยิ่งใหญ่มหาศาล สุดท้ายก็ไม่เท่ากับความสามัคคี ที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบ ถ้าเรามัวแต่ยึดติดกับของนอกกาย ใจก็จะวุ่นวายไม่สิ้นสุดค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งของบ้านเมือง ปืนใหญ่พญาตานี อาจไม่ใช่เรื่องราวในหนังสือประวัติศาสตร์ แต่เป็นกระจกสะท้อนว่า ความทรงจำ ความศรัทธา และความแตกต่าง หากไม่มีสติ คุมไม่อยู่ ก็กลายเป็นไฟได้เหมือนกันค่ะ